การตั้งโต๊ะบูชาและตั้งพระพุทธรูปในงานพิธีต่างๆ สวัสดีครับ มีหลายท่านถามมานะครับว่าการตั้งโต๊ะบูชาและตั้งพระพุทธรูปในงานพิธีต่างๆทำอย่างไร วันนี้นำมาเสนอกันเลยนะครับ โต๊ะและเครื่องบูชาในงานพิธีต่างๆนั้นนิยมเรียกสั้นๆว่าโต๊ะบูชา สิ่งสำคัญของโต๊ะบูชาประกอบไปด้วยโต๊ะรองและเครื่องบูชา โต๊ะรองเป็นที่รองรับพระพุทธรูปและตั้งเครื่องบูชา อาจใช้โต๊ะหมู่ซึ่งสร้างไว้โดยเฉพาะที่เรียกว่าโต๊ะหมู่บูชา เช่นหมู่ 5 หมู่ 7 หมู่ 9 หรือหมู่อื่นๆนะครับ หรืออาจใช้ตั่งอะไรที่สมควร ซึ่งไม่สูงหรือต่ำเกินไปนัก จัดเป็นโต๊ะบูชาในพิธีก็ได้ การเตรียมตั้งโต๊ะบูชา 1. ต้องใช้ผ้าขาวปูพื้นก่อน ถ้าหาผ้าขาวไม่ได้ก็ใช้ผ้าสี แต่ต้องเป็นผ้าสะอาดที่ยังไม่เคยใช้งานมาก่อน ผ้าที่แสดงลักษณะชัดเจนว่าเป็นผ้านุ่ง ย่อมไม่สมควรอย่างยิ่ง ถ้าเป็นโต๊ะหมู่บูชา ไม่ต้องปูผ้าก็ได้ 2. ต้องตั้งโต๊ะบูชาให้พระพุทธรูปอยู่ทางเบื้องขวาของพระสงฆ์และหันพระพักตร์ออกทางเดียวกับพระสงฆ์เพื่อให้พระพุทธรูปเป็นประธานอยู่หัวแถวของพระสงฆ์ ห้ามตั้งพระพุทธรูปเข้าแถวอยู่ทางเบื้องซ้ายของพระสงฆ์และไม่นิยมให้หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตก เว้นแต่สถานที่มีความจำกัดทำให้ไม่พอตั้งโต๊ะบูชาหรือทำให้พระพุทธรูปหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตกวิธีแก้ก็ให้ตั้งโต๊ะบูชาไม่ต้องเข้าแถวกับพระสงฆ์ โดยตั้งให้พระพุทธรูปอยู่เบื้องขวาของพระสงฆ์ และในกรณีที่พระสงฆ์หันหน้าไปทางทิศตะวันตกก็ตั้งให้หันพระพักตร์มาทางทิศใต้ แต่ถ้าเป็นทิศอื่นๆก็ให้หันพระพักตร์ไปทางทิศเดียวกันกับพระสงฆ์การตั้งพระพุทธรูปนิยมให้พระพุทธรูปผินหรือหันพระพักตร์ไปสู่ทิศเหนือเพราะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นโลกุตระคือเหนือโลกหรือพ้นวิสัยของโลกหรือให้หันไปทางทิศตะวันออกด้วยถือว่าเป็นทิศพระ เพราะพระพุทธเจ้าประทับนั่งผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกในวันตรัสรู้ อย่างไรก็ตามการจะให้ผินพระพักตร์ไปทิศใด หากทำแล้วไม่เกิดโทษและไม่มีข้อห้ามไว้หรือสถานที่นั้นไม่อำนวย ก็จัดได้ตามความเหมาะสมแต่ทิศตะวันตกไม่นิยมให้หันพระพักตร์ไป รูปที่หนึ่งพระสงฆ์หันหน้าทางทิศตะวันออก จึงตั้งให้พระพุทธรูปอยู่ทางเบื้องขวา เข้าแถวกับพระสงฆ์และหันพระพักตร์มาทางทิศเดียวกันกับพระสงฆ์รวมทั้งทิศอื่นๆ ที่ไม่ใช่ทิศตะวันตกก็ทำเช่นเดียวกัน รูปที่สองพระสงฆ์หันหน้าทางทิศตะวันตก จึงตั้งให้พระพุทธรูปอยู่ทางเบื้องขวา แต่ไม่เข้าแถวกับพระสงฆ์และให้หันพระพักตร์มาทางทิศใต้แทน
ถ้าชอบใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ